อ่าไปไป
บ่าว สวัสดีและก็สบายดียามแรงๆพี่น้องทุกคนเด้อหรือว่าจะเป็นพี่น้องพังไทยพี่น้องพังลาวพี่น้องที่ต่างประเทศที่ติดตามและรับชมแม่ตาน้อยอยู่ตอนนี้แม่ตาน้อยก็ขอทักทายสบายดีเนาะ มื้อนี้แม่ตาน้อยจะพาพี่น้องมาขุดกระปูพี่น้องเอ้ยมาขุดกระปูกะขุดน้ำมูเคอนี่แหละเพราะว่าบ่มีผู้เอาตาน้อยนะมากับผู้พาแล้วก็ตาน้อยแล้วก็สาวบิวพี่น้องเอ้ย ก่อนจะไปหาขุดกระปูแม่ตาน้อยก็ขอขอบคุณพี่น้องฟังไทยขอบใจพี่น้องฟังลาวเนาะ มาเด้อถ้าผู้เลือว่างๆเด้อมาขุดกระปูน้ำแม่ตาน้อยเด้อขุดน้ำแถวแคมบ้านนี่แหละพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปไกลดอก เพราะว่าหยะตาน้อยอะนะ ก่อนจะไปแม่ตาน้อยก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ ผู้เลยเข้ามาใหม่ๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่ตาน้อยนำเพื่อเป็นกำลังใจการเทศคลิปต่อไปโอ้บรรยากาศมื้อนี้เป็นสีครึมๆหนาวๆพี่น้องเอ้ยคือฝนจะตกนี่ ลมก็แห้งกันเลยนะผู้พาเป็นกับพี่น้องเอ้ย สบายดีป้าลุงนะไหม
สบายดีปะลุง
อืม มื้อนี้ค่อยมาขุดกระปูอะไรไหม
นี่ควายก็มาขุดกระปู
มาตาน้อยเด้มามาเอ็ดเพิ่มมื้อนี้
บ้า
บ่
บ้าอยู่ไหนพุ่น
มาตาน้อยมาเอ็ดเพิ่มมื้อนี้ มาตัวพี่น้องเอ้ยเชมดงเพื่อดงมัน จักเพื่อละคุดได้ก็เพื่อเด้อตอนนี้กาได้ผ้าเดียวยางหาหูกระปูพี่น้องเอ้ยเพราะว่าหูกระปูมันก็เริ่มมืดแล้วอยู่แถวนี้นะ เริ่มยาเยอะมีแล้ว
เอ๊ะเห็นแล้ว
อ่าผู้ผาพี่น้องเห็นแล้วพี่น้องเอ้ย ผู้ผาเป็นกระคุดแล้วบัดนี้ กุ้งเนาะผู้ผากระปูนะ
คุณละคุณละ
กุ้งละ กุ้งละก็เอาแล้ววะ <laughs> ตัวน้อยนี่นะ ผู้ผาเป็นการได้คุดคุ้งพี่น้องเอ้ยกระปูนะปูกับตัวนี้น้อยนึงเนาะ
ได้ละดีละดีละ
นะพี่น้องเอ้ยตอนนี้ผู้ผามันก็ได้คุดคุ้งนี่ละ นะเป็นกระตาแล้ว พี่น้องเอ้ยตอนนี้แม่ตาน้อยก็ได้เห็นแล้วหูกระปูนะเธอผู้ผาเป็นคุด
ดูดูอะไรกินนี่
อ๋อ
ตัวพุ่งละฟ้าก็มีพุ่งน้ำหมูจะเป็นนี่
อย่าคุ้งนะ ว่าอยู่นี่จ้ะ ผู้ผาเป็นหมอพี่น้องเอ้ยอย่าคุ้งแล้ว
เดี๋ยวมันคืน ฟ้าก็มีพุ่งน้ำหมูจะเป็นนี่
เป็นคุดนะ
นี่
ลงมาเปล่า เด้อผู้ผาคุ้งแล้วกระปูนะ โธ่กระปูแดงบ่นะ
อืมกูแดง
อ๋อผู้ผาเป็นในกระปูแดงพี่น้อง
ไทยเต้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 
อื มตาน้อยเป็นกันเยอะช้อยพี่น้องเอ้ยไข่กระตาข้างอายเป็นเชือกกระปู
เอ้า
มาเบิ่งชาวบิวพี่น้องเอ้ยว้าตกจกกักจกแน่ คุ้งแล้วบ่จะบิว
แต่แซ่บอยู่ได้
แต่แซ่บพี่น้อง แม่ตาน้อยยังบ่ทันได้คุดอยู่พี่น้องเอ้ย เธอผู้ผาก็ชาวบิวเป็นคุดเกิดแต่แม่ตาน้อยยัง
เอาเสื้อเสียมมาซะ
อ่าตาน้อยไม่เอากระตามาเจอแล้วบัดนี้
อย่าทางนี้เนาะ เนาะ
<laughs>
เสื้อเสียม
บ้าผู้ผาเพ่น พอเขตจีน่าพี่น้องเอ้ย อ่ะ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 ในระบอกเขตนะ
นี่
อืมไหลหัวเทหัวเทพี่น้องเอ้ยนะพี่น้องเอ้ยตอนนี้แม่ตาน้อยก็ได้เห็นนี่แล้วหูปูนะบัดนี้แม่ตาน้อยก็สิได้คุดก่อนพี่น้องเอ้ยแม่ตาน้อยก็สิได้คุดก่อนพี่น้องเอ้ยที่ดินก็แข็งแข็ง อือหือ มันสิได้อยู่บ่คุดกับปูมันนี่ที่ดินแข็งอะไร ว้าย คุ้งและขี้เป้าพี่น้องเอ้ย หาไม่อีก คู่เป้าโต
ว่าเป็นมาอยู่
คือมันเลิกแค่
แต่ว่าแต่ว่า ผมไปเสียอยู่หน่อย น้อยไปติ้นตัวไหนปะเจ็บเจ็บเจ็บ เมื่อจับน้ำดีละ
คุ้งแล้วพี่น้องเอ้ยฮะจีนายลายนี่แต่ว่าจีนายน้อย ตัวงามมันไงชับแล้วตัวเมยังดี พี่น้องเอ้ยตอนนี้แม่ตาน้อยก็ได้เห็นนี่ละหูปูนะหูปูใหญ่นึงมันนี่แม่ตาน้อยกินจะได้ขุดก็ อืมตัวจีนายน้อยพี่น้อง โอ้ยเลิกอะไรนะพี่น้องเอ้ย กระปูก็เลิกไม่เลิกว่าอืมคือคือกุ้ง ตัวเลิกอะไรพี่น้องเอ้ย กุ้งจะต้มใหญ่หนึ่งตัวเม ตรงนี้มันเลิก บอกก็โดนนี่ อืม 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 น้องเพลงบ่นะ รับรับตาเราไป เออ ก็ ฮู้ครบแล้วพี่น้องเอ้ยนะนี่คุ้งแล้ว ตัวนี้น้อยนึงเลิกไม่ไงดอก นะพี่น้องเอ้ยตอนนี้อันผู้ผาไปก็ได้เห็นนี่แล้วหูปูนะเป็นกะจิได้คูณผู้ผา คุ้งแล้วผู้ผากับปูนะ คุ้งนะตัวผู้หรือตัวเม
แม่
ตัวเม อ่าแต่พี่น้องเอ้ยนะนี่ว่าวผู้ผาเป็นเห็นกระปูหู้เยอะหู้งามเป็นจะมีกบอะไรเขาผู้ผาเป็นคุดก็
เดี๋ยวนึง
ผู้ผาเป็นคุดจักจีคุดคุ้งรู้บ่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าหูเบิ่งใหญ่นึง
ได้ ได้ได้
พี่ได้ คุดแล้วบอกว่าพี่ได้นะผู้ผาเป็นกันได้คุดคุ้งแล้วพี่น้องเอ้ยกระปูนะ
นั่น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 
ตัวผู้แล้วตัวเม
แม่
ไอ้เจ็บเจอตัวเมงามนะเจอกระต้าครับ กุ้งหรือเปล่า เขาแล้วขอรอบจ้ะ สาบปะ กระปูก็มีแต่โตพอดีทอดทั้งหมดพี่น้องพอดีงามนะ ตอนนี้ผู้พาเพ่นได้เห็นหูกระปูแล้วพี่น้องได้คุดอีแล้วนะ จากกี่คุ้งแล้วบบุนั่นนะ อืมคุ้งแล้วเปล่า อืม นี่ก็ตาทอดชุยังหึงก็ดอ
เห็นบ่
สาวบีไม่ได้คุดแล้วพี่น้องเอ้ยแม่ตาน้อยนำค่อยได้คุดพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ผู้พากับตาน้อยเป็นญาติเสมก็เลยไม่ได้ค่อยได้คุด
โธ่
ก็บอก
บ่
กับกามบอก
อืม
อืมฮะ
ก็ไม่ได้แล้วมันนะพี่
เติมน้ำมัน
ตรงมันบ่ จอกแล้วแล้วไปเลย
ตาน้อยเป็นพี่น้องเอ้ยญาติเชมก็ไม่ได้จะคุดกับปูคุดไปเลยนี่เอ็นรถนะนะเชียงรถนี่กะอ่าเป็นตายานอะไรนะ <laughs> จีเด้อคุ้งหรือเปล่า
แล้ว
คุ้งนะ
บักตะน้ำทับลังเวทพี่น้อง
มา อืมตัวเป็นไงหนึ่งพี่น้องเจ้าบีเพื่อกันได้คุดคุ้งแล้วพี่น้องเอ้ยตอนนี้กะ พี่เอากระเพาะแห้ง
ดึงขึ้นมาก็ไปขึ้นพี่น้องเอ้ย
อืมกระปูกามยือกระปูพอเบา เอิญเพื่อนนั่น อ่ะ
เบิ่ง
อ่ะใครกระต่ายช่วยแต่น้อยกะ
กลับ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 
กระต่ายก็งูแล้วบัดนี้ งามพี่น้องเอ้ยตอนนี้แม่ตาน้อยเห็นหูงามเลยแม่ตาน้อยแกชิได้คุดก็ อ่ะ พี่เลยนี่ล่ะล่างเยอะนะ อาจีน่าไอ้บ่ อ่าแต่จีน่าอย่าคุ้งเอาไว้นะ เบิ่งดูโจ๊กลงมา ไอ้ลูกชายดิ อืม อ่าตัวพี่น้องเอ้ยตัวเพลงงามจ้ะเจอเลยชับแล้วนั่น โอ้กระตาก็อยู่ไกลอันนี้นะ โอ้กระตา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  พี่น้องเอ้ยดอนนี้นะหูหลายนี่นะนั่นนี่ แต่แม่ตาน้อยก็ที่ได้คูดก่อนดอนนี้หลายเลยหูจิ้มจิ้มอยู่พี่น้องเอ้ยนะพี่ ว้ายชับนะ โอ้โหรีบแล้ว เออก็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 ชับนะพี่น้องเอ้ย หาไหมล่ะ โอ้มันลายมั้งนี่พี่น้องเอ้ยแม่ตาน้อยที่ได้คูดก็ หลายริ้วดอนนี้นะ เฮ้นะเฮ้ย ฟันชุยชุย โอ้ เลิกเลยหุ่น
เป็นตาดี
หืม
มันแอบปะจา
หืม
แต่เราที่ชอบดู
อืมคุ้งแล้วพี่น้องเอ้ย ตัว
ให้
งามๆอะ ตอนนี้แม่ตาน้อยแล้วก็สาวบีผู้พาครับตาน้อยกะได้พาเดียวย่าแล้วพี่น้องเอ้ยคุดกระปูนะวันนี้แม่ตาน้อยกะชิได้มือก่อนก่อนชิมือกะเฮ้ยพี่น้องเยี่ยมมือกะยังก่อนเนาะนี่ว่าพี่แม่ตาน้อยกับพี่น้องเอ้ยเฮ้ยพี่น้องเยี่ยมมือกะตาก่อนว่ามันสิได้หลายฉันเบิกกระปูมันแม่ตาน้อยกะมาเยี่ยมมือกะตาพี่น้องเอ้ยนะฮะกะตากับบ่าวตาน้อยเพ่นไข่เมื่อฮาล่าได้หลายเท่าเมื่อได้หลายช้ำเลยนะ
จะได้
เฮ้ยเบิ่งเบิ่งเมียนหุงช้ำ
นี่ อันนี้ตาที่จมตั้งหมด
อืมขี้ตุ่มทั้งหมดพี่น้องอ่ะก็ได้หลายเท่าเลยพี่น้องเอ้ยครึ่งกะตาพี่น้องเอ้ย ไก่มือมือเบิ่งคักๆอยู่เฮิรนพุ่นละพี่น้องเอ้ยหลังจากที่เยี่ยมกระต้าแล้วแม่ตาน้อยกะสิได้มือก็พี่น้องเอ้ยเพราะว่าตอนนี้ตะเวนมันกะเริ่มค่ำละแม่ตาน้อยกะสิได้มือหาให้อยู่ให้กินก่อนกับมือพบเด็กก็แม่ตาน้อยอยู่เฮิรนพุ่นละนะตะเวนกับพี่น้องเอ้ย ตะเวนกะเริ่มค่ำแล้วตอนนี้นะเริ่มจะตกละตอนนี้ตาน้อยเพิ่นก็ได้อุ้มกระต้าแล้วก็ได้ย่างมือแล้วพี่น้องเอ้ยนะนี่ กระต้าก็อุ้มเอา ไม่ได้เฮอเพื่อเอาอีก ก็เป็นจะอุ้มหน่อยแม่แนวอื่นนะพี่น้องเอ้ยเป็นจะเอากระปูนะจี้ตอนนี้แม่ตาน้อยกะได้มาเถิดแล้วพี่น้องเอ้ยวันนี้แม่ตาน้อยกะจะได้หาให้ยูดกินก็ ว่าตาน้อยเพียนได้เทาะกระปูอ้อนเธอกระตาแล้ววันนี้พี่น้องอืม อย่าเลอะจี้เด้นะนะพี่น้องเอ้ยกระปูของแม่ตาน้อยกะ ได้บักหลายพี่น้องเอ้ย ตาน้อยเพียนพี่น้องเอ้ยตักน้ำมาเทาะเชือกกระปู แช่ไว้ก่อน แม่ตาน้อยก็จะได้ล้างกระปูก่อนพี่น้องเอ้ยล้างทอดเอา ทอดแล้วก็กินกับพันกระปุนพี่น้องเอ้ยที่ฮาวเดียวอยู่บ่ทอดกระปูกินกับพันกระปุน อืม อือ ครบอันนี้เนาะ อ่ะพี่น้องเอ้ยตอนนี้กระปูของแม่ตาน้อยกาได้ล้างเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยวันนี้แม่ตาน้อยกาที่ได้แกะก็พี่น้องเอ้ยเพราะว่าทอดเอานะ เออ พี่น้องเอ้ยตอนนี้กระปูของแม่ตาน้อยก็ได้แกะแล้วแล้ววันนี้แม่ตาน้อยก็สิได้ทอดก็พี่น้องเอ้ยตาน้อยก็สิได้เชื่อเกลือเชื่อแป้งโน่ทอดก็พี่น้องเอ้ย
แม่จะมากลายดึงเลย
อืม
กุละ กลายดึงนะพวกโบจะ
แม่ตาน้อยก็สิได้ตั้งหม้อกันพี่น้อง อ้าวมันคือชูไปใช่แบบนี้ แต่น้อยก็จะได้ชื่อน้ำมันก่อนพี่น้อง ตอนนี้น้ำมันของแม่ตาน้อยก็ได้ฮ้อนแล้วพี่น้องเอ้ยวันนี้แม่ตาน้อยก็จะได้เอากระปูลงก่อนตาน้อยก็จะได้เอากระปูลงก่อนพี่น้องเอ้ยเอา
รอดรอด รอด แม่แม่ช่วย
นะพี่น้องเอ้ยกระปูของแม่ตาน้อยก็ พดชวดชวดอยู่นะพี่น้องเอ้ยตอนนี้กับทอดกระปูของแม่ตาน้อยก็ได้ชุบแล้วแม่ตาน้อยก็จะได้ตักเอาก่อนน้อยก็จะได้ตักเอาก่อนพี่น้องเอ้ย ฮะพี่น้องทอดกระปูของแม่ตาน้อยก็ได้ตักออกมาเรียบร้อยแล้วเป็นแต่แซ่บเลยพี่น้องเอ้ยนะนี่ วันนี้แม่ตาน้อยก็จะได้ต้มกระปุนก่อนพี่น้องเอ้ยแม่ตาน้อยก็จะได้ต้มกระปุนก่อนพี่น้องเอ้ยนะนี่หม้อกระปุนก็ หม้อก่อน อย่างเริ่มที่โพดนี่ นี่เป็นหม้อต้มอัน น้ำตาลที่เอ็ดเจียวหวานนะพี่น้อง แม่ตาน้อยก็จะได้ต่ำเจียวไว้ทาก่อนพี่น้อง ตำท่าน้ำอัน ตาลท่านละต้มพี่น้อง นี่ตำแล้วก็เอาน้ำตาลไปช่วยน้ำหลัก ตอนนี้ข้าวปุ้นของแม่ตาน้อยก็ได้ชุกแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้แม่ตาน้อยก็จะได้ให้บ่ค้ำเพิ่นลาอันป่งพี่น้องป่งแล้วก็ล้างก่อน คือบ่ค้ำเพิ่นล้างพี่น้อง ล้างหลายๆน้ำเพราะได้ยังเย็นนี่แม่ตาน้อยก็จะได้อันค้างอันหม้ออันเนาะอันนั้นน่ะนะพี่น้องหม้อน้ำตาลที่เอ็ดเจียวหวานนะข้าวปุ้นตอนนี้บ่ค้ำเพิ่นก็ได้ล้างแล้วนะพี่น้องเอ้ยวันนี้ก็ได้เชื่ออื่นอัน
คือหำเยอะแตะ เออเยอะแตะ
เชื่อกระชามตัวน้อยนี่ ตาน้อยกะช้อยพอเพิ่นแจ่วตอนนี้กะซาบีเพิ่นก็ได้ตำเละนะพี่น้องเอ้ยมานี่แม่ตาน้อยกะที่ได้ชื่ออันน้ำอันตาลที่แม่ตาน้อยต้มไว้นะกะช้อนปิ้นโต๊ะชื่อพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็แล้วแล้วพี่น้องเอ้ยอัน แจ่วกะมานี่ซาบีเพิ่นก็ได้ตักแค่ถ้วย
แม่
เออ
ตักมันมีคัก
เออ ชักพี่น้องตัก มันนี่เพิ่นก็ได้โทษเอาชาวบีเพิ่นอ้าว อ่านี่
นี่แนวนี้มันจังคัก
นี่ น่ะพี่น้องเอ้ยแนวอยู่แนวกินของแม่ตาน้อยมื้อนี้นะ ทอดกระปูกินกับพันกระปุนพี่น้องเอ้ยมันสิเฮาเดียวอยู่บ่ ลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย มามาพี่น้องมากินอันข้าวกับแม่ตาน้อยมาจากสิแซ่บหรือบ่ได้ ถือมันเอาปลาเด้อเอากระปูโลดอ่าญาติเดียวจมกระโตกพี่น้องเอ้ย ผู้ผ่าก็จะจมตาน้อยก็จะจมผู้ผ่างอกบาดนี่ เอาเข้าไป อ่ะอ่ะเฮ็ดละบัดนี่ โอ้น้ำจิ้มผลายซ้ำเนาะ มามาพี่น้องมาแซ่บได้มื้อนี้ได้ แม่งหมดยังไม่เคยกินที่เธอได้อันพันกระปูกับอันกระปุน ลองกินเบิ่ง
มันไม่ซ้ำนะคะ
ท่านกระปุนกันยาวขนาดนี้เลยตัก
เอ็ดโบก็หน่อย
อืม
นี่เนื้อกินมาละ หืม
อืมจับฮะ
เอาคือ
โอ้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 โตกแล้วมัน
เอ๊ะ จะไปแล้ว ยังจะได้แล้ว
บอกว่าเป็นห่วง
เอ๊ะ
ใส่ตรงลางๆเด้อ
หลังจากที่กินข้าวกินน้ำยาแม่ตาน้อยก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเนอะ ผู้เลยที่เข้ามาใหม่ๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แม่ตาน้อยนำเพื่อเป็นกำลังใจการที่เฮ็ดคลิปต่อไปคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้คลิปหน้าว่าโอกาสหน้าค่อยพบกันใหม่